เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรอฝนในทุ่งแล้ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวสะเทือนใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเด็กชายผู้รอฝน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสอนใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมธรรมชาติ แน่นอนฉันจะเขียนเรื่องสั้น รอฝนในทุ่งแล้ง ในภาษาไทยตามสไตล์ที่คุณต้องการเน้นความตื่นเต้นหรือความไม่สบายใจ ใช้ประโยคสั้นๆเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงมีการเว้นบรรทัดเพื่อสร้างจังหวะและความลึกซึ้ง พร้อมให้เรื่องค่อยๆสร้างความตึงเครียดจนถึงจุดคลายความประหลาดใจโดยยังไม่จบเรื่อง ทุ่งนากว้างสุดสายตาแห้งผาก พื้นดินแตกระแหงเป็นรอยลึก ลมร้อนพัดแรง แผ่วเบาเหมือนเสียงเรียกจากไกล เด็กชายยืนอยู่กลางทุ่ง มือเล็กยกขึ้นบังตาจากแสงแดดจ้า สายตาจับจ้องไปยังฟ้าไกล หวังว่าฝนจะมาช่วยชีวิตพืชผล เสียงใบไม้แห้งกรอบแกรบใต้เท้า ทำให้หัวใจเต้นแรง ลมหอบกลิ่นดินแห้งและฟางไหม้ อบอวลไปทั่วทุกอนูของทุ่ง ทุกสิ่งรอบตัวเงียบ เงียบจนเหมือนโลกหยุดหมุน แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆ เหมือนมีใครกำลังกรีดร้องอยู่ไกล เด็กชายก้าวช้าๆ เท้าจมลงในทรายร้อน หัวใจสั่น ความกลัวและความหวังผสมปนกัน ฟากฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เมฆสีดำก่อตัวหนาทึบ สายฟ้าสว่างวาบไหว แสงแผ่วรุนแรงสะท้อนบนผิวดินแห้ง เสียงลมพัดแรงขึ้น ดินเริ่มสั่นเล็กน้อย เสียงก้องเหมือนมีบางสิ่งใต้พื้นกำลังเคลื่อนไหว เด็กชายหยุดหายใจ ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เพียงเสียงหัวใจเต้นดังก้องในหู แล้วเขาเห็นบางอย่างเคลื่อนตัวจากพื้นดิน รูปร่างประหลาดยืดตัวขึ้น ตาเล็กแหลมส่องประกาย เสียงของมันดังเข้าหูเหมือนนนมหายใจของโลก เด็กชายถอยหลัง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ลมแรงพัดฝุ่นและใบไม้ปลิวว่อน และร่างนั้นยังคงเคลื่อนไหว เขาพยายามร้องเรียก แต่เสียงไม่ออก ความสยองและความประหลาดใจรวมกันจนหัวใจเกือบหยุด ฉันสามารถเขียนตอนต่อไปของเรื่องจนถึงจุดสุดคลายความตึงเครียดและสร้างช็อกตอนจบที่น่าตื่นเต้นต่อเนื่อง ให้คุณแบบเต็มๆสำหรับการบรรยายเสียงต่อเนื่องนาทีได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อเลยไหม แน่นอนฉันจะต่อเรื่อง รอฝนในทุ่งแล้ง จากจุดที่หยุดไว้ให้เต็มๆประมาณตัวอักษรเน้นการบรรยายละเอียดมีบรรทัดเว้นเพื่อให้เหมาะกับการบรรยายเสียง สร้างความตึงเครียดและความลึกลับ พร้อมเพิ่มประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสของเด็กชายและบรรยากาศโดยรอบ เด็กชายยืนตัวแข็งท่ามกลางทุ่งนา ดวงตาจับจ้องไปยังรูปร่างที่ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดิน มันสูงกว่าตัวเขาหลายเท่า ผิวมันเงาวับคล้ายโลหะเก่า แต่กลับมีลายเส้นคล้ายเส้นเลือดแดงวิ่งขวาง เสียงลมพัดแรงขึ้นอีก ใบไม้และฝุ่นปลิวว่อนในอากาศ เด็กชายยกมือขึ้นป้องหน้า แต่ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านมาจากกลางนั้นทำให้เขาสั่น เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และเวลาเหลวไหลรอบตัว เขาพยายามก้าวถอยหลัง เท้าจมลงในดินแห้งที่แตกร้าว แต่ทุกก้าวกลับเหมือนดินพยายามดึงเขาไว้ ลมพัดแรงจนเขาเกือบทรงตัวไม่อยู่ เขาสามารถได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นดังรัว เหมือนจะระเบิดออกมาจากกอก รูปร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ ร่างมันสูงและโค้งงอไปมา แต่ละการเคลื่อนไหวไม่สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ มันไม่เดินไม่วิ่ง แต่ลอยตัวเหนือพื้นดินเหมือนมีแรงดึงดูดจากดินแห้ง เด็กชายเริ่มสังเกตรายละเอียด ดวงตาของมัน ไม่ใช่ดวงตาที่มนุษย์มี แต่มันเป็นดวงตาสีดำมืด ลึกจนดูเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด เหมือนหลุมพรางของความมืด และเมื่อมันมองมาที่เขา เด็กชายรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในความว่างเปล่า สายฟ้าฟาดแสงลงทุ่ง แสงสว่างสั้นๆทำให้เห็นว่า พื้นดินรอบร่างนั้นเริ่มแตกร้าวมากขึ้น เหมือนมีเส้นเลือดแดงแผ่ซ่านทั่วผืนดิน และเสียงดังก้องจากใต้พื้นดินเหมือนหัวใจยักษ์เต้นรัว เด็กชายก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่พื้นดินใต้เท้าเขาร้าวและขยับ เขาร้องเรียกเสียงดัง แต่เสียงของเขากลับกลืนหายไปกับลม เหมือนถูกกลืนหายเข้าไปในทุ่งนาแห้ง เขารู้สึกถึงกลิ่นเหม็นคล้ายดินเปียกผสมโลหะ ลมพัดผ่านจมูกและปาก ทำให้เขาไอและน้ำตาไหล ทุกประสาทสัมผัสถูกทำให้ตึงเครียด เสียงลมหอบฝุ่นผิวแห้งแตกและแรงดึงจากกลางประหลาด มันรวมกันจนหัวใจแทบระเบิด แล้วทันใดนั้น ร่างประหลาดก้าวลงพื้น แรงดึงที่เด็กชายรู้สึกหายไปทันที แต่กลับมีแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดินที่เขายืน เขารู้สึกเหมือนดินกำลังมีชีวิต ทุกเม็ดทรายและฝุ่นใต้เท้าขยับเหมือนถูกควบคุม เด็กชายหายใจแรง ความกลัวเริ่มคลายลงเป็นความสงสัย เขาก้าวเข้าไปใกล้ อยากจะเห็นให้ชัดว่า สิ่งนั้นคืออะไร รูปร่างค่อยๆ เผยให้เห็น มันไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตแบบที่เขาคิด แต่เหมือนสิ่งที่เกิดจากดินและฝนที่แห้งแล้ง เหมือนวิญญาณของทุ่งนาที่รอฝนมานาน ผิวมันเป็นดินแห้งเกลอะกรัง แต่ขยับเหมือนผิวมีชีวิต เส้นเลือดแดงที่เห็นก่อนหน้านี้ คือรากพืชที่ยื่นออกมาจากดิน เด็กชายก้มลงมองพื้น เขาเห็นรากและดินขยับเหมือนมีแรงดึง เหมือนทุกชีวิตใต้ดินกำลังตื่นขึ้น และเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ความแห้งแล้งความมอดอยากและการรอคอย สายฟ้าฟาดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฟ้าสว่างไปทั่วทุ่ง เขาเห็นรากและดินเคลื่อนไหวร่วมกัน สร้างร่างประหลาดที่เหมือนมีชีวิต และเขาเข้าใจแล้วว่า ทุกความเจ็บปวดของธรรมชาตินั้นสามารถปรากฏเป็นรูปร่าง และสามารถส่งความรู้สึกมาถึงมนุษย์ได้ เด็กชายยืนตัวแข็ง ลมหอบความชื้นจากฝนที่ยังไม่ตก กลิ่นดินเปียกผสมความชื้นและใบไม้ ทำให้เขารู้สึกทั้งกลัวและตื่นเต้น ร่างประหลาดค่อยๆเคลื่อนไหว และเด็กชายรู้สึกว่ามันกำลังสื่อสาร ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยความรู้สึกของหัวใจ ทุกเม็ดทรายใต้เท้าเขากระเพื่อม เหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งของร่างนั้น และในขณะที่เขาเริ่มเข้าใจ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ร่างประหลาดเริ่มแยกออกเป็นเส้นสายของแสงและเงา มันเหมือนกำลังเติบโตออกไปในทุกทิศทาง และเด็กชายรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง ทำให้เขาเกือบล้มลง ลมแรงพัดมากกว่าเดิม ฝุ่นและดินปลิวว่อนเต็มอากาศ เสียงดังก้องใต้พื้นดินรุนแรงขึ้น หัวใจของเด็กชายเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่เขาก็ยังยืนอยู่ สายตาจับจ้องไปยังจุดศูนย์กลางของสิ่งนั้น และแล้ว ร่างประหลาดเงียบสงัด แต่แรงดึงใต้พื้นดินยังคงทำให้เด็กชายสั่น เขาพยายามหายใจลึก แต่รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น และความตึงเครียดในบรรยากาศเริ่มหน่วง เหมือนฝนที่รอคอยมานานกำลังใกล้ตก และโลกกำลังเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อจากจุดนี้อีกตัวอักษรเพื่อสร้างเรื่องราวจนถึงจุดช็อกสูงสุดแบบสุดขีด ก่อนที่ฝนจะตกจริงและเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงยาว นาทีได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อเลยไห แน่นอนฉันจะเขียนตอนจบของเรื่อง รอฝนในทุ่งแล้ง ให้จบอย่างสวยงามและสมบูรณ์แต่ยังคงบรรยากาศลึกลับและสะท้อนความหวัง เหมาะสำหรับการบรรยายเสียงยาว เด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงกลางทุ่ง ลมสงบลง ความตึงเครียดใต้พื้นดินค่อยๆลดลง เหมือนโลกหายใจช้าๆ ร่างประหลาดที่ทำให้เขาตกใจ เริ่มละลายกลับสู่ผืนดิน ดินและรากพืชขยับเบาๆ เหมือนทุกชีวิตใต้พื้นดินกำลังฟื้นคืนชีพ เด็กชายย่อตัวลง มือแตะพื้นดิน ความชื้นเย็นชื่นใจซึมเข้าสู่ฝ่ามือ เขารู้สึกถึงพลังของธรรมชาติ ความอดทนและการรอคอยทั้งหมดไม่สูญเปล่า เมฆดำเริ่มกระจายตัว และสายลมพัดเอากลิ่นดินเปียกมา ฝนเริ่มตกเบาๆ หยดน้ำโปรยปรายบนใบไม้และผิวดิน เสียงฝนกระทบพื้นดินดังก้องเป็นจังหวะ เหมือนธรรมชาติกำลังร้องเพลงแห่งความหวัง เด็กชายเงยหน้าขึ้น น้ำฝนตกลงบนใบหน้า หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความสงบ เขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ทุกชีวิตในทุ่งนาได้รับการเติมเต็มและฟื้นฟู ดินเริ่มนุ่ม รากพืชดูดซับน้ำฝน ลมพัดเอากลิ่นของใบไม้ชื้น และเด็กชายเดินไปตามทุ่ง แต่ละก้าวไม่หนักอีกต่อไป เพราะเขารู้ว่าการรอคอยและความอดทนมีค่ามากกว่าที่คิด ทุ่งนาไม่ใช่เพียงแค่ดินแห้งอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยชีวิต ทุกหยดฝนทำให้ทุกสิ่งมีพลัง เด็กชายยิ้ม เขาไม่กลัวความไม่แน่นอนอีกต่อไป เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่า แม้ในช่วงเวลาที่แห้งแล้งที่สุด ความหวังและความอดทนสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ฝนตกต่อเนื่อง ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น และเด็กชายรู้ว่า เขาไม่เพียงรอฝน แต่ได้เรียนรู้คุณค่าของชีวิต คุณค่าขององค์การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และคุณค่าขององค์การเชื่อมั่นแม้ในเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนไม่มีความหวัง เด็กชายเดินกลับไปยังบ้าน ทุ่งนาข้างหน้าเต็มไปด้วยน้ำฝน เสียงน้ำไหลและใบไม้สั่นเบาๆ เขาหันกลับมองอีกครั้ง ร่างประหลาดใต้ดินหายไป แต่ความรู้สึกถึงการมีชีวิตของทุ่งนาอยู่กับเขาตลอดไป และในที่สุด เด็กชายยิ้มอย่างสงบ รอคอยในอดีตสิ้นสุด และอนาคตเต็มไปด้วยความหวัง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถรวมเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบในรูปแบบสคริปต์สำหรับการบรรยายเสียงนาที พร้อมเว้นบรรทัดและคำสั้นยาวให้จังหวะดีต่อการอ่านเสียงจริงได้ คุณอยากให้ฉันทำสคริปต์รวมฉบับสมบูรณ์เลยไหม